จอมมารที่แสนดีขนาดนี้แต่ศิษย์สตรีทั้งหลายกลับต้องการให้ข้าตาย ทรมานเหลือเกินทรมานเหลือเกิน เฮ้ยปล่อยเราออกไปนะ ไปชิงเหรินเจ้าสิ่งโสโครกชั่วช้า ข้าจะฉีกเจ้าออกเป็นชิ้นๆ เจ้าจะต้องตายอย่างทรมาน ข้าจะฉีกเจ้าออกเป็นล้านๆชิ้นฮะ เออเอออะไรกันกลิ่นเหม็นความชั่วร้ายนี่มันอะไรกันแล้วนี่เราอยู่ที่ไหน ฮะ ทำไมเราถึงมาอยู่ในฉากจบสุดท้ายของรัฐบอสในเกมที่เราเล่นได้ล่ะ ถ้าจำไม่ผิดบอสนี่เป็นบอสตัวร้ายที่ถูกเรียกว่า หา รูปร่างและใบหน้าแบบนี้ เฮ้ย จอมมารฉิงหลินไปฉิงหลินแล้วนี่เรากลายเป็นตัวร้ายตัวฉกาจของเกมไปแล้วอย่างนั้นเหรอ เออแต่ว่าถึงจะเป็นตัวร้ายที่น่ากลัวที่สุดก็ตามแต่ว่าเจ้านี่มันมีลูกศิษย์ที่เป็นสาวงามตั้งสามคนเลยนะแถมยังเป็นลูกศิษย์ที่เชื่อฟังคำสั่งอีกด้วย จอมมารฉิงหลินเป็นตัวละครประเภทตัวร้ายที่จะปรากฏตัวออกมาในช่วงไคลแม็กซ์ของเกมยอดฟ้ารักเซียน ครั้งหนึ่งเขาเคยหลอกลวงอาจารย์และบรรพบุรุษของเขาเพื่อเอาชีวิตของมนุษย์สองคนมาสกัดเป็นโอสถอมฤต เฮ้ยไอ้เจ้าชั่ว หลังจากที่เขาสังหารอาจารย์ของตัวเองไปแล้วก็ใช้วิชาต้องห้ามเพื่อกวาดล้างสำนักของตนเองจนศิษย์ร่วมสำนักตายกันเกือบหมด เหลือเพียงแค่สตรีนางเดียวซึ่งเป็นศิษย์ของจอมมารคนนี้นางพยายามหนีไปชิงหลินไปจนสุดขอบยุทธภพ ในช่วงเนื้อเรื่องสุดท้ายของเกมไปชิงหลินใช้ตัวตนของเจ้าอารามยั่วหรันแห่งสำนักฉางหมิงในการเข้าประชันกับจอมยุทธอันดับหนึ่งแห่งวิถีธรรมมู่เซี่ยหราน เฮ้ย ไปชิงเหรียญใช้เวลากับการบำเพ็ญฝึกมารมานับพันปีจนใครก็กล่าวกันว่าเขาเก่งกาจเหนือฟ้าแต่ใครเล่าจะกล้าคิดว่าช่วงเวลานั้นจะทำให้เขาไปชิงเหรียญผู้นี้จะมีแรงแค่หนีกลับมายังสำนักของตนเท่านั้น ตอนนี้ไปชิงหลิงเพิ่งจะหนีกลับมายังถ้ำของตนหลังจากที่พ่ายแพ้ให้กับมู่เซี่ยหรานเป็นช่วงเนื้อเรื่องตอนจบของตัวละครนี้ จอมมารชิงเหรินผู้ที่แตกฉานแห่งวิธีบำเพ็ญตอนจบสุดท้ายอยู่ในขั้นสุดยอดของเซียนแต่กำลังอยู่ในสภาพหมาจนตอก ไม่สิถ้าจำไม่ผิดสาเหตุที่ทำให้ไปชิงหลินตายมันไม่ใช่เพราะเรื่องการต่อสู้นี้เขาถูกวางยาโดยศิษย์ที่เขาเชื่อใจที่สุด
ท่านอาจารย์
ฮะ
ท่านอาจารย์ ท่านกลับมาแล้วหรือเจ้าคะ ได้เวลาส่งมอบโอสถแล้วเจ้าค่ะ
นี่ไงนางมาแล้ว
ท่านอาจารย์ ข้าเขาซาซิงเอ๋อ นี่คือหนทางเดียวแล้ว ขอเพียงแค่เจ้าฆ่าชายคนนั้นได้ ทุกอย่างก็จะจบลง
ฉากแบบนี้เลยเหมือนในเกมไม่มีผิด ศิษย์คนที่สามของจอมมารฉิงหลิน ฉินซิงเอ๋อแม้ว่านางจะเป็นศิษย์ของจอมมารแต่นางถูกยุยงให้ก่อกบฏโดยตัวเอกเซี่ยเฉินและการเริ่มก่อกบฏของนางคือการที่นางวางยาพิษให้กับจอมมาร
ท่านอาจารย์
แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ในร่างของจอมมารคนนี้เพราะฉะนั้นเราจะปล่อยให้เจ้าเองตายได้หรอกสิ่งที่เราต้องทำในตอนนี้คือทำให้ศิษย์ของเราหลุดพ้นจากการเป็นเบี้ยหมากของผลประโยชน์ของเซี่ยเฉิน
ขอแสดงความยินดีกับ host ด้วยท่านได้สิงข้อมูลกับระบบยอดรักแล้วในฐานะ host มือใหม่คุณจำเป็นต้องใช้อำนาจยอดรักของคุณแก่ฉิงซินเอ๋อเพื่อทำให้เธอวางใจในความเกลียดชังของคุณและทำให้เธอกลับมาอุทิศตนให้กับ host อีกต่อไป
ยอดรักบ้าบออะไรกันเล่าไปชินหลินเป็นจอมมารที่เต็มไปด้วยความโหดร้ายนอกจากเรื่องการต่อสู้แล้วเขาจะเห็นอะไรอยู่ในสายตาอีกล่ะ ต่อให้ฉันจะหลุดเข้ามาในเกมและรู้เนื้อเรื่องก่อนหน้าแล้วก็ตามแต่จะให้ทำเรื่องแบบนั้นมันก็อาจจะ ฮะเดี๋ยวนะไม่สิบางทีอาจจะพอเป็นไปได้อยู่ก็ได้ ถ้าตามเนื้อเรื่องหลักของเกมจำได้ว่าหลังจากที่จอมมารตายไปฉิงซินเอ๋อก็อาลัยอาวรณ์และพยายามทำตัวเองให้ดีขึ้น
ศิษย์คนที่สามของจอมมารฉิงหลินฉิงซินเอ๋อ
แสดงว่าถึงเนื้อเรื่องจะเป็นไปอย่างที่ฉันรู้อยู่แล้วแต่ว่านางก็มีความอาลัยอาวรณ์ไม่กล้าปล่อยให้จอมมารตายอยู่ดีกำลังกังวลความสนใจของไปชิงหลินอยู่สินะ งั้นเราก็ยังใช้นางได้อยู่
เฮ้ เอ๊ะ ท่านอาจารย์
อะไรกันไม่ต้องเกรงใจข้าขนาดนั้นก็ได้มานี่สิซิงเอ๋อ
เอ๊ะนี่เรากำลังฝันอยู่หรือเปล่า ชายคนที่มองข้ามหัวคนอื่นตลอดกำลังพูดกับเรา แบบเป็นกันเองด้วย ศิษย์ขอคารวะท่านอาจารย์ไม่สิขอคารวะนายท่าน อะไรกันใจกล้าๆหน่อยสิซินเอ๋อเราไม่ได้มาที่นี่เพราะเกรงกลัวเขาอีกแล้ว ศิษย์พี่เสี่ยวเฉินบอกว่าพลังชีวิตของท่านอาจารย์พลังชีวิตของจอมมารไปชิงหลินกำลังบาดเจ็บหนักขอเพียงแค่เขากลืนกินโอสถกลืนกินห้วงแห่งวิญญาณเข้าไปร่างกายของเขาจะแตกสลายแม้แต่แก่นวิญญาณเองก็จะไม่เหลือหรอและหลังจากนั้นดวงวิญญาณของเขาก็จะไม่เหลือพลังอีกแล้วและจะไม่สามารถกลับชาติมาเกิดใหม่ได้ นายท่านนี่คือโอสถสมุนไพรอีกหนึ่งชุดที่ซินเอ๋อคิดค้นออกมาได้ซินเอ๋อขอมอบโอสถวิเศษเก้าสรรพคุณแก่นายท่านตามที่นายท่านประสงค์เจ้าค่ะ
โอ้คิดค้นออกมาได้รวดเร็วถึงขนาดนี้เชียวเจ้ามั่นใจแล้วหรือว่าโอสถเม็ดนี้ถูกบ่มเพาะออกมาได้อย่างดี
ชาซินเอ๋อมิกล้าปล่อยให้โอสถไร้คุณภาพแก่นายท่านหรอกเจ้าค่ะซินเอ๋อกับผู้อาวุโสจากเรือนสกัดโลหิตบ่มเพาะโอสถเม็ดนี้ตลอดทั้งวันทั้งคืนเป็นเวลาสองเดือน อย่างน้อยคุณภาพของโอสถเม็ดนี้ก็อยู่ระดับเจ็ดหรือมากกว่านั้นซินเอ๋อพร้อมถวายกายและใจเพื่อประสงค์ของนายท่านอยู่แล้วเจ้าค่ะ
ระดับเจ็ดแล้วไฉนมันจึงมีสีเก้าสีอยู่บนปลายของขวดแก้วกันล่ะ ตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่เจ้าก็เรียนสกัดโลหิตสามารถสร้างโอสถระดับเก้าขึ้นมาได้
นะนั่นเป็นเพียงแค่ผลจากอานุภาพของโอสถเจ้าค่ะข้าใส่สมุนไพรวิเศษเข้าไปเลยมีผลคล้ายเคียงกับระดับเก้า
งั้นก็แสดงว่าเจ้าตั้งใจงั้นหรือ
เฮ้ เออ นะนายท่านโปรดวางใจได้เจ้าค่ะมันเป็นเพียงแค่สมุนไพรวิเศษเท่านั้นที่ให้ผลดีกับโอสถทั้งเก้ามันเป็นเพียงแค่การเพิ่มประสิทธิภาพของโอสถเท่านั้นความเสียหายไม่เกิดขึ้นแน่นอนแถมยังดีขึ้นอีกด้วยเจ้าค่ะ หากฤทธิ์ของโอสถไม่ดีอย่างที่ซินเอ๋อพูดซินเอ๋อยินดีถูกลงโทษเจ้าค่ะ
นางคงอยากให้อาจารย์ของนางตายมากสินะ ถึงขนาดออกท่าทีเร่งร้อนขนาดนั้น อยากให้ฉันกินมันเข้าไปเร็วๆขนาดนั้นเลยหรือ แต่ว่ายิ่งนางรีบร้อนขนาดนั้น สภาพจิตใจของนางในตอนนี้คงจะอ่อนแอตามไปด้วย หากเจอไม้แข็งเข้าไปหน่อย จิตใจคงแตกสลายแน่นอน
นะนายท่านจะรับโอสถเม็ดนี้ไปแล้วหรือเจ้าคะ อาจารย์ ท่านอาจารย์ เอ๊ะ หากนายท่านไม่พอใจซินเอ๋อจะกลับไปทำมันปรับปรุงไม่ให้ดีขึ้นเจ้าค่ะ
ซิงเอ๋อ
เฮ้
เจ้าเกลียดชังข้าถึงเพียงนี้เลยหรือ เจ้าเกลียดข้าถึงขนาดที่ต้องฆ่าข้าจะเป็นอาจารย์ของเจ้าเลยหรือ
เฮ้